นาราอยากเป็นนักแสดงแบบพี่ลิซ่าพี่หลิงหลิง ก็เลยอยากสูง 170 เลย เพราะอยู่บนเวทีจะได้ดูสวยค่ะ
นาราฝันอยากเป็นอะไรตอนโตคะ
อยากเป็นนักร้องนักแสดงค่ะ
แล้วทำไมถึงคิดว่าส่วนสูงสำคัญกับนักร้องนักแสดงคะ
เพราะว่าถ้าตัวเล็กคนดูจะมองไม่เห็นค่ะ
แล้วตอนนี้นาราสูงขึ้นมากี่เซนแล้วจากครั้งแรกที่มาที่นี่คะ
2 เซนค่ะ
รู้สึกยังไงตอนเห็นว่าตัวเองสูงขึ้นแล้ว2 เซน
รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ อยากสูงขึ้นมาอีก 5 เซนเลยค่ะ
พอเราสูงขึ้นแล้วเนี่ยมีใครทักไหมว่านาราดูสูงขึ้น
เริ่มทักเยอะค่ะ
ถ้าออกกำลังกายไหนที่นาราชอบที่สุดคะ
มีท่ากระโดดกางขาค่ะ เพราะว่ามันง่าย
ที่ Dr.Tallster เนี่ยนาราชอบอะไรที่สุดเวลามาที่นี่
ชอบกระโดดแทมโพลีนกับโหนบาร์ค่ะ
แล้วพี่โค้ชน่ารักไหมคะ
น่ารักค่ะ อยากให้เพื่อนๆมากระโดดที่ Dr.Tallster เพราะว่าเพื่อนๆจะได้สูงเท่ากับหนูค่ะ อยากมาทุกวัน นาราไม่อยากกลับบ้านเลยค่ะ ที่นี่สนุกมาก